แต่งตั้งนายกในวันที่ตรงกับพระจันทร์เลือดจะมีผลอะไรกับดวงเมืองไหม
Sunday, September seventh, a total lunar eclipse, also known as a blood moon.
เป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติธรรมดาเนาะ แต่ถ้าในหลักความเชื่อของแต่ละวัฒนธรรมนะครับ ก็จะทายเป็นด้านลบซะส่วนใหญ่ เป็นในศาสตร์ของจีนนะครับ เขาบอกว่ามันเป็นเหมือนวันปล่อยผีเนี่ยจะเป็นช่วงที่พลังหยินหนาวเหน็บที่สุดนะครับ คนที่มีธาตุอ่อนแอร่างกายไม่แข็งแรงจะได้รับพลังเหล่านี้ชัด แล้วก็ทำให้เจ็บป่วยกระทันหัน วิญญาณที่ขึ้นมาจากนรกนะครับ ขึ้นมาบนพื้นโลกด้วย ในวัฒนธรรมอินคาบอกว่าเสือจากัวนะครับโจมตีพระจันทร์ เกิดความโกลาหลในบ้านในเมืองนั่นแหละ เกิดการชุมนุม เกิดการประท้วงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ในวัฒนธรรมเมโสโปเตเมีย บอกว่าจันทรุปราคาถือเป็นการโจมตีกษัตริย์โดยตรง ซึ่งโหราจารย์ของเมโสโปเตเมียเนี่ยเขาเหลี่ยมกว่าก็คือในวันที่เป็นจันทรุปราคาเขาเอาคนอื่นมาตั้งเป็นกษัตริย์หลอกนะครับ เพื่อให้ได้รับผลร้ายนะครับ ก็ไปหาอ่านกันดูได้นะครับ ทีนี้ในหลักโหรเนี่ยเวลาทายจันทรุปราคาสีเลือดหรือ blood moon เนี่ยนะครับ ไปมองถึงผลร้ายของสตรีเพศ พระจันทร์จะแปลว่าราชินี แปลว่าสตรี สตรีสูงศักดิ์ แปลว่าความงามความงดงาม เวลาทายร้ายก็จะไปทายถึงสตรีเพศที่สูงศักดิ์นะครับผม ถามว่ามีผลต่อท่านนายกโดยตรงไหม ไม่มีผลกับท่านนายกโดยตรง สมมติจะต้องระวังก็ต้องไประวังฝั่งภรรยาท่าน หรือผลกระทบอันจะเกิดกับภรรยาท่าน ถ้าเป็นในหลักของราศีราศีที่ส่งผลกระทบสูงสุด อันดับหนึ่งกรกฎ อันดับสองกัน แล้วก็อันดับสามมีนครับ จะเกิดความวุ่นวาย เกิดความกระวนกระวาย ทะเลาะกับคนรอบข้างเดือดเนื้อร้อนใจนะครับ เกิดปัญหาที่แก้ไม่จบอะไรประมาณนี้ อย่าลืมศึกษาธรรมะ แล้วก็เป็นคนดีในทุกๆวันครับผม